สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาฝึกทำข้อสอบเรื่องคำเป็นคำตาย มาดูซิคำเป็นคำตาย จะถามอะไรเราบ้าง ข้อ 1 ข้อใดกล่าวถึงคำเป็นคำตายไม่ถูกต้องกอไก่คำเป็นคำตายมีความสำคัญต่อการเรียนผันวรรณยุกต์ ถ้าเจอข้อสอบลักษณะนี้ให้นักเรียนคิดและวิเคราะห์ไปด้วยเลยนะคะว่า ถูกต้องไหม เขาถามหาอะไร เขาถามหาไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกเราไม่เลือกนะคะ มีผลกับการผันวรรณยุกต์ไหมคะคำเป็นคำตาย มีผลนะคำเป็นอย่างอักษรกลางเนี่ยคำเป็นผันได้ ครบทั้ง5เสียง แต่ถ้าคำตายไม่ครบใช่ไหมคะ ต่อไปข้อขอไข่กอไก่ไม่เลือกแล้วนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องนะ มันถูกต้องแล้วล่ะ มันต้องเป็นอย่างนั้น ข้อขอไข่คำเป็น คือคำที่ผสมสระเสียงยาวในมาตรากอกา อันนี้เป็นเรื่องของความจำนะคะ นักเรียนจำได้ จำเนื้อหาได้เนาะ ข้อนี้ ถูกต้องค่ะ คำเป็นผสมสระเสียงยาวในมาตรากอกา ข้อคอควายค่ะ คำที่สะกดในแม่กบ กดกบเป็นคำตายใช่ไหม กับบทต้องตาย อันนี้ก็เป็นเรื่องของความจำด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ ดูซิเหลือข้อสุดท้ายแล้วนะคะว่าไม่ถูกต้องไหมนะคะ ระวังด้วยนะเผื่อข้อสอบมีข้อผิดพลาดจะได้ท้วงติงคุณครูในห้องสอบได้นะคะ ข้ององูคำเป็นสำคัญกว่าคำตาย มีด้วยไหมมีเหรออย่างเงี้ยเป็นต้องสำคัญไม่มีใครสำคัญกว่าใครนะคะเราเรียนเพื่อใช้ประโยชน์ในการผันวรรณยุกต์เราเรียนเพื่อใช้ในการแต่งคำประพันธ์เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลือก ไม่ถูกต้องก็คือข้ององูค่ะ ต่อไป มาดูข้อ2นะคะข้อใดเป็นคำเป็นทุกคำอันนี้เราต้องจดจำความรู้ให้ได้แล้วมาวิเคราะห์ทีละข้อเลย ถ้าเจอใช่เป็นคำเป็นทุกคำเลือกเลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ข้อกอไก่ภูมิใจ อะไร ต้องทบทวนคำเป็นแล้วล่ะคำเป็นสะกดในแม่ นมยวงนะแม่กล แม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กงนะถ้ามีตัวสะกดเนาะนั้นเป็นตามนั้นไหมแล้วก็สระ M I I L ซึ่งเป็นสระสั้นเราจัดอยู่ในเป็น อยู่ว่าเป็นคำเป็นด้วยเพราะ I ก็ออกเสียงเหมือนยอยักษ์สะกดนะนั้นข้อนี้มีคำเป็นทุกคำไหมคะ R ผสมสระเสียงยาวเป็นแม่กอกาสระเสียงยาว ถูกไหมคะถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลือกเลยไหมเลือกเลย แต่ถ้ามีเวลาตรวจทานหน่อยเผื่อข้อสอบมีความผิดพลาดอย่างที่คุณครูบอกนะคะเราจะได้ท้วงติงได้ ทรยศ ธรณีมันก็จะปนไปทั้งคำตายและก็คำเป็นอย่างข้อขอไข่เนี่ยนีเป็นคำเป็นนอกนั้นเป็นคำตาย คอควายนะคะเต้าหวยมีเต้าคำเป็นหวยเป็นคำเป็น แต่ว่าผัดไทยเนี่ยเป็นคำ ผัดเป็นคำตายนะไทยเป็นคำเป็นมันปนกันอย่างนี้เราไม่เลือกนะคะต้องทั้งหมดนะต้องเป็นทั้งหมด ข้องูขยุกขยิกก็ตายหมดเลยนะทุจริตก็ตายหมดเลยเราก็ไม่เลือกเราต้องโจทย์ให้หาคำเป็นเราก็เลือกคำเป็น ข้อที่3นะคะข้อใดเป็นคำตายทุกคำนักเรียนต้องระวังโจทย์ด้วยนะ เขาถามหาคำตายเราต้องวิเคราะห์หาคำตายเจอคำตายทั้งหมดจึงเลือกนะทุกคำนั้นข้อกอไก่ ข้อนี้ข้อ3ก็เอาช้อยมาจากข้อ2เพราะฉะนั้นง่ายมากข้อไก่เราเลือกไปแล้วสมมตินักเรียนแม่นยำแล้วนะ เลือกไปแล้วถูกต้องแล้วเราไม่ดูละเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะข้อไหนที่ตายทุกคำค่ะ ข้อที่ตายทุกคำก็คือข้ององูขยุกขยิก ทุจริตโอเคค่ะ ข้อที่4ค่ะสำนวนใดไม่มีคำตายอันนี้มาดูที่สำนวนนะคะบูรณาการกับสำนวน ขวานผ่าซาก มีคำตายไหมคะ เขาถามว่าไม่ข้อใดสำนวนใดนะไม่มีคำตายแปลว่ามีแม้แต่หนึ่งคำก็ถือว่ามีนะ เพราะฉะนั้นเลือกไหมไม่เลือกเลือกที่ไม่มีเลย มีไหมกอไก่มีพานขอไข่ ค้องปากแตก ค้องปากแตกมีคำตายไหมมีตั้งสองคำเนี่ยคำว่าปากกับคำว่าแตกนี่ครูใส่สีนักเรียนดูดีกว่า แม่กกใช่ไหมคะคำตาย งองูนี่เป็นแม่กงนี่เป็นคำเป็นเนาะอันนี้ คำตายมีก็ไม่เอาเขาบอกว่าไม่มีคำตายข้อคอควายผักเจอไหมถ้าเจอก็ไม่เอารีบไปเลยเสียเวลานะคะ ข้ององูหาหา อาแม่ แม่กอกาสระยาวนะเป็นคำเป็นเหา อำไอไอเอาเป็นสระสั้นก็จริงแต่ว่าอำไอเอาเป็นคำเป็นใจก็เช่นกันเป็นคำเป็น อัวสระอัวสระเสียงยาวหัวสระอัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ ไม่มีคำตายเลยเราก็จึง เลือกแง่ ข้อที่5คำใดผันวรรณยุกต์ได้ครบ5เสียง นักเรียนจะต้องไปทบทวนเรื่องของวรรณยุกต์ใครไม่แม่นนะคะก็ต้องไปทบทวนว่าเอ๊ะการผันวรรณยุกต์นั้นอักษร กลางอักษรสูงอักษรต่ำผันอย่างไรทีนี้ถ้าเกิดว่าช้อยมันเป็นคำควบกล้ำมา เป็นอักษรนำมาจะทำยังไงจำไว้นะคะให้ยึดพยัญชนะตัวหน้านะดูกอไก่นะคะครูใช้ปากกาสีช่วยอันนี้เป็นคำควบกล้ำเรายึดกอไก่กลอง กล่องกล้องกล้องกล่องใช่ไหมคะคางอักษรต่ำคอควายคางผันได้สามเสียงคางข้างค้าง เสือเสือเสือเสื้อหอ หอมอตรงนี้ ยึดเสียงหอหีบใช่ไหมคะอักษรสูงก็หมูหมูมู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ กลอง มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดูให้เห็นอย่างนี้แล้วกันนะคะว่าเราพันได้แบบนี้